ากาศเย็นๆอย่างนี้มันนอกจากวิ่งแล้วก็หมูกระทะเนี่ยเหรอพี่
ใช่ใช่
มาตั้มเบลคีแกน
ครับ
ไม่ใช่เควินคีแกนนะ
ลุ้นกันดูครับคุณผู้ชม
อันนี้อีกสักประมาณ500 เมตรได้ไหมครับพี่
อุ้ยไกลอยู่ไกลอยู่โค้ชม็อบ
ไกลอยู่นะ
ใช่ใช่ตรงนี้ตอนนี้เรายังไม่ถึงปั๊มปตทเลยครับ
อ๋อ เอาละครับเกมมาแล้วครับจากการสาวกัน
ผ่านไดโนแม็กมา
จะวิ่งเบียดกันจะสะดุดนะนี่น่าจะเป็นวลาดิสลาฟดาเมนอฟครับลำดับที่ 4 เวลานี้นะครับ
อันนี้ตามมาอันดับ4ใช่ครับ
ใช่ครับจากรัสเซียนะฮะ เอาละครับเบลขึ้น
นี่
surge นำนะครับแล้วตั้มตามมา2นะครับตามด้วยอินออกคีแกน
ครับ
โอ้โห หนังม้วนเดิมหรือเปล่าต้องมาดูกันคีแกนหล่นไปที่3 แล้วครับใช้
เอาครับ
slipstream แล้ว
กำลังจะถึงปั๊มปตทฝั่งซ้ายมือ
แกงจังหวะวางขาเหวี่ยงแขนที่จังหวะเดียวกันหมดเลยนี่ไป synchronize กันมาตอนไหนเนี่ย
ทรงเดียวกันเลยครับตอนนี้คุณผู้ชม
มาใครจะทรงอย่าง bad ใครจะทรงแบบ good boy มาตอนนี้เลยนะฮะ
<laughs>
กองเชียร์ว่าไงบ้างฮะกองเชียร์ว่าไงบ้างตั้มหรือเบลหรือว่าคีแกนก็ได้นะ
เอาครับ ผ่านปั๊มปตทไปสักนิดหนึ่งประมาณ50
ส่งมาเลยส่งมาเลย
เมตรก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับ
สกายวิวรีสอร์ทนะครับกำลังจะค้ำปั๊มปตทใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ครับนี่ครับ
เอาละฮะช่วงสุดท้ายแล้ว
มาดูครับ
เบลกับตั้มครับมาดู sprint สุดท้ายกันนะ
สปรินต์แล้วครับตอนนี้คุณผู้ชม เอาสิครับโค้ช
เบลบล็อกได้ครับแล้วตั้มอุเสียจังหวะไปนิดนึงครับหล่นไปเลย 39 นะฮะ
โอ้ยเราหล่นทันทีเลยฮะ
อุ้แล้ววันนี้เบลมาดีจริงๆเลยอัดทีเดียวหนีจริงนี่หนังคนละม้วนกับรอบที่แล้วเลยพี่
เราหล่นเราขึ้นไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม
โอ้โหจังหวะนี้เบลอัดสุดท้ายแล้วครับ300 เมตรสุดท้ายอัดยังไง
โอ้เอาครับมา
เอาละครับเบลเอาตั้มหล่นไปที่3เลยนะครับตอนนี้คิกแกนขึ้นมาที่2แทนแล้วนะครับโอ้โหจังหวะนี้เบลออกตัวได้สวยจริงๆเลยเนี่ย โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครูเบลนะฮะความบุญชัยของครูของพวกเรานะฮะ
มาใกล้แล้วครับ มาใครเชียร์ครูเบลอยู่ก็ส่งหัวใจมารัวๆครับ
ส่งมาเลยครับโอ้โหเรียกว่า 300 เมตรท้ายเหลียวมองหลังเมื่อกี้แล้วเรียบร้อยนะครับน่าจะค่อนข้างชัวร์แล้วว่าเบลเนี่ยไปแน่นอนนะดูอีกทีนึงเพื่อความชัวร์
ตอนนี้
เอาละผ่อนนิดนึงแล้วครับผ่อนนิดนึงผ่อนได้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 ถ้าคิกแกนยังไม่เข้าอย่างนี้เบลมีสิทธิ์นะครับ
ผ่อนได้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  ผ่อนได้ครับแล้วก็กำลังจะเลี้ยวซ้ายครับผม
กวดซ้ายเข้าไปแล้วครับเลี้ยวโค้งเข้าไปแล้วอย่าลื่นนะเบล
มา อึ๊บ
ว้าว
<laughs>
ตรงมาแล้วครับเรียบ้ร้อยนะฮะไม่น่ามีปัญหาอะไรกับครูหนุ่มตอนนี้ย้ายมาที่ศรีสะเกษนะครับ
โอ ครับผม10 กิโลมินิมาราธอนครับแชมป์ของเรามาแล้
โอ้โห เยี่ยมมากเลยครับยินดีต้อนรับเบลนะครับโอ้โห
ว ส่วนอันดับ2มีใครครับโค้ช
31 นาทีกับ40 วินาทีเท่านั้นอันดับที่2ต้องมาลุ้นกันครับระหว่างตั้มกับทางอินออกคิกแกนนะครับว่าใครจะเข้ามานะฮะ เป็นอินออกคิกแกนครับนำหน้าประมาณทั้ง10 เมตรเท่านั้นเองแล้วก็อันดับที่3ครับตั้มอาทิตย์โสดาครับทีมชาติไทยระยะ 5,000 และ